สมาภินิมิตาสาวุทันตังคลีเมฆรังอุทิตโกรสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสาภราติง รัมปนาลวกมาขมาทะตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโท เตชะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงขจวรังอติมาตาโพตังทาวานคิจากมัสนีวสุธารุนันตเมตตัมบุเสกวิธินา
จิตวามุนิน
โตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตขาดกมติหาตสุทารุนันตังทาวันติโยจะปะทังคุริมารวันตังอิทิปิสัง
คส
มโนจิตวามุนินโทตันเต
ชสา
ภวตุเตชยมังคลานิ
กัต
วานการดมุนทารังอิวะคัมพินิยาจิน
ยา
ยะตุทวัจนางชนกายมัชเช
สันเตนะ
โสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ จังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมะ
นัง
อติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโท
เต
จะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนะตาพุจคังวิโพธังมหิติงโปเตนะเทระพุจเค
นะธรรมา
ปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเต
ชสา
ภวตุเตชยมังคลานิทุคาหติทิพุจเคนะสุต ทหาทังพระมังวิโสธิจุติเมธิภกา
นิทาน
นางญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเต
ชสาภวัน
ตุเต ชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลาอัฏฐา โยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวาน
นั่นเอง
กวิวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโย